วันนี้นะครับทดลองเอา iPad นะครับ ขึ้นหน้าจอคอมนะครับ ซึ่งใช้ แอป แอปแอปนี้ครับ AirServer นะครับผมซื้อมานะครับ AirServer นะครับแล้วก็ สะท้อนภาพนะครับของ iPad ขึ้นจอแต่ว่า เรื่องของ ผมใช้หน้าจอเดียว ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แต่เรื่องของความ คมชัดนะครับมัน แปลกๆยังไงไม่รู้นะครับปรับยังไงไม่รู้นะครับ ก็ยังไม่ได้ลองปรับนะครับ แต่อันนี้ก็ ทดลองก่อนนะครับ คือ ผมใช้ iPad Gen แปด นะครับ แล้วก็ ใช้โน้ตบุ๊ก MacBook Pro นะครับผมก็ไปซื้อตัว แอป AirServer ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จ่ายเงินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ กดไปที่สะท้อนภาพนะครับของ iPad นะครับ กดไปที่สะท้อนภาพของ iPad มันก็ ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ โน้ตบุ๊กของ พี ซี ก็น่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าเว็บ AirServer นะครับ ให้ดูนะครับ นะครับเพื่อนๆ search ไปที่ AirServer Connect นะครับดาวน์โหลดนะครับ search มาเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ ก็ นี่เขามีสำหรับ Windows สิบ ด้วยนะครับ Windows สิบ ด้วย ไม่รู้ว่าที่ผมซื้อไปมันผมเอาไปติดตั้งบน เครื่อง Windows ของผม แล้วสะท้อนภาพได้เปล่านะครับเดี๋ยว ถ้าทำได้นะครับเดี๋ยวจะเอาลงเอาคลิปลงนะครับ ลงโปรแกรม Activate License Mirror Your Device นะครับสะท้อนภาพได้เลยนะครับ Product Product เขาก็มี Windows อ๋อ ของผมเป็น Windows สิบเอ็ดตัวนั้น นี่ของผมซื้อตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะสะท้อนภาพนะครับ ผ่าน Surface ก็ได้นะครับมีนะครับ ที วี Philips นะครับ เขามีเป็นอุปกรณ์ด้วยนะครับ ก็ข้อดีของมันนะครับก็คือ พอเราสะท้อนภาพได้แล้วใช่ไหมครับบางครั้งเรามีทีวีที่ สำหรับคุณครูนะครับหรือว่าติวเตอร์ มีทีวีที่ ที่โรงเรียนนะครับ เราก็ ใช้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับนักเรียน นะครับวันนี้จะมาสอนเรื่องของ โปรแกรม KineMaster นะครับเราจะมา ตัดต่อกันนะครับ สวัสดีจ้า นี่ตัดต่อคลิปนะครับ นี่ นี่นะครับโปรแกรม KineMaster นะครับตัดต่อคลิปวิดีโอ ผ่าน iPad นะครับ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ เอา iPad สอน นะครับออกจอได้เลยนะครับ ไม่เฉพาะ iPad นะครับจะเป็น iPhone นะครับโทรศัพท์ได้หมดนะครับ AirServer ตัวนี้ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ ไป ลองดาวน์โหลดนะครับหรือว่าลองซื้อใช้กันได้นะครับ ปรับสักหน่อย นี่นะครับ AirServer นะครับ search ใน Google ก็ได้นะครับ อ๋อเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปดีกว่านะครับผม ครับสวัสดีครับ